สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ มื้อนี้บ่มีตำลาวลงตำไทยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดทวีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นบนตัวเดียวเด่นบนล่างตัวเดียว6ว่าซั่นมาเบิ่งค่ะ6สิมาบนหรือสิมาล่างไผมัก6ก็จวดจาดตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางผิดพลาดประการใดยายไพขอโทษขออภัยณตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนตรงโต๊ะชุดเต็มนะคะของแอดมิดนะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ แคปหน้าจอเดี๋ยวเพิ่นตัดอีกรอบนึงจะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะเพิ่นบอกว่า ระยะสั้นสูตรใหม่ว่าสั้นพี่น้องคะมาเบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นเข้า62นะคะเข้า26เนาะเข้าตกกลับงวดนี้24 25 34 35ว่าสั้นเนาะพี่น้องอย่าว่าเลขตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าตำลาวมา2442 3 3งวดซ้อนเนาะพี่น้องเนาะตำไทยอาจสิมาคือเพิ่นก็ได้นะคะอันนี้มันแนวทางของแอดวิมลพวงน้อยนะคะหายไปโดนหลัก10ล่างอยู่ที่6หลักหน่วยล่างอยู่ที่7 6 7บ่พี่น้องหรือว่าผู้ใดมีตัวดีก็จวดจาดไปลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดยื่นเนาะ แต้ม10หน่วยข้างเด้ออันข้างเดิงว่าซั่นนะสิว่าข้างเทิงเนาะพี่น้องงวดที่แล้วแต้ม6นะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่า0กับ9แต้มใดแต้มหนึ่งนี่ล่ะ10หน่วยบนแต้มอาจารย์ยื่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ว่าซั่นเลขดีมีโชคเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าคู่โตด23 24นะคะงวดนี้มาตามต่อจ้าโชคลาภเงินทองว่าซั่นพี่น้องคะ06 07 08 67 68 78ขอบคุณข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันมาแย่ไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เอาอันนี้ตำลาวแอดแจ็คพี่น้องคะตำลาวมาผสมใบหนึ่งนะคะแอดแจ็คเลือกเกลือพี่น้องคะผู้ใดได้เบิ่งตำลาวมื้ออื่นวันพุธ23เนาะค่ะ2426ว่าซั่น เน้นๆ2442อีกคือเก่าแล้วว่าซั่นพี่น้องเอาลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเอามาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางเด่นเลขเด่นบนนะคะ10บนของแอดธนพัฒน์นะคะเพิ่นบอกว่า5689งวดที่แล้วเข้า2เนาะหลัก10เนาะงวดนี้5689มาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางของแอดธนพัฒน์ต่อไปเลยจ้าอาจารย์ดุยพลันแอดดุยพลันเนาะค่ะบอกว่า3ตัวอยู่ที่093 673 2ตัว73 84และ93เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะเลขบ่เป็นตามาบนว่าซั่นเลขดับบน1งวดที่แล้วดับ7เอาอยู่เนาะออก324งวดนี้ดับ1บนเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขดับบนแอชนะพลดับบนเอาอยู่แต่ว่าดับล่างหลุดเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ดับหลักร้อยบนเนาะค่ะงวดที่แล้วดับ2กับ6หลักร้อยมา3เอาอยู่เนาะค่ะเนาะงวดนี้ดับ5กับ3เฉพาะหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ5กับ3บ่มาหลักร้อยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าสูตรนี้3ตัวบนงวดที่แล้วเข่า2 4เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นจับให้พี่น้องคะแคปหน้าจอน่าจะเป็นแนวทางของเพิ่นพิจารณาได้เนาะพี่น้องคะมักกะจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่ข้องค่ะ เป็นแนวทางของเพิ่นให้มานะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นนะคะอัน เด่น7นี่บ่แม่นของงวดนี้เด้อพี่น้องของ บ่แม่นของงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อเด่น7บ่แม่นเด้ออันของแท้ใบแท้คือเด่น2กับ8เด้อพี่น้องคะแอดไต้ฟ้าเนาะ82 83 87 2 27 29อันเด่น7บ่ใช่เด้อพี่น้องมันเป็นของปี67นะคะพี่น้องคะอันปี68คือเด่น2กับ8เนาะพี่น้องเนาะเข้าใจกันตรงนี้เนาะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยข้างเทิง468แอดกลมเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าคนโคราชวสันพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าขนมไทย1สิงหา10หน่วยบนรูปภาพคนไก่ชนวสันพี่น้องคะอันนี้แนวทางของแอดโคราชของแท้เนาะ3 4 6 7 3 4 5 6 7รอลุ่นเด่นบนนะคะต่อไปเลยจ้าแอดเดนบอกว่าเด่นล่างอยู่ที่2 3 4 5นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมังกรเมไลเฉพาะหลักร้อยและหลักหน่วยเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเข้า3มาหลักร้อยเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า5กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเอาพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะมักอาจารย์ท่านใดก็ค่อยแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอสตางเพิ่นบอกว่าเอสตางเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจะเด่น10หน่วยข้างเทิงนะคะเด่น10หน่วยบนเอสตางเนาะงวดนี้6789เนาะค่ะ6789งวดที่แล้วเข้า10หน่วยเข้า4เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้6789ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้เนาะมักก็ค่อยจวดบ่มักก็ผ่านได้นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะเด่นล่างว่าสั่นงวดที่แล้วเด่น2งวดนี้เด่น1กับ8นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะเลขเด่นมี4กับ5เนาะพี่น้องเนาะมี4กับ5ว่าสั่นพี่น้องคะเอาพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ 10 หน่วยบน 10 หน่วยบนมี 2 สูตร แล้วก็ 10เลขเด่นล่างเดินดี 10 หน่วยล่างเนาะค่ะ มาเบิง 10 หน่วยบน 1 3 5 7 อีก 10 หน่วยบนอีก0 1 4 6 8 เนาะล่างเดินดี 8 9 1 2 10 หน่วยล่าง 0 1 3 6 มักตัวใดกระจวดส้นกันอยู่ทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับดับศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะ เลขดับ10หลวงดับล่างหลวงพ่อโสธรมี 5 5 9 7 4 2 8 4 6 8 1 3 7 1 2 0 และ 39 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะแนวทางเทิงนะคะเซคมบอกว่าข้างบนเด่น7นะคะ เน้น 70 กับ 75 เซคมละวานะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดละเดนเนาะพี่น้อง เด่นนะคะเด่นบนแอดละเดนบอกว่า 1 2 3 งวดที่แล้วว่าสั่นงวดที่แล้วหลุดเนาะพี่น้องเนาะเอางวดนี้มาตามต่อจ้า1 2 3 เนาะสำหรับแนวทางของเอลเดนเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดไพบอกว่ายายว่าสั่นบนอีกชุดครับว่าสั่นมาแท้แน่นอนสั่นแอดไพเราฝากมาขอบคุณแอดไพหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันข้อมูลแนวทางมาเบิ่งค่ะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้มาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเข้า24เนาะมาตามต่อจ้าแอดไพบอกว่างวดนี้เพิ่นมีอยู่ที่ 25 26 27 35 36 37 45 46 47 55 56 และ57เนาะค่ะ ประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะไผมักแนวทางของแอดไพกะแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะ อ่ะมาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ เด่นบนปิดท้ายด้วยแนวทางเด่นบนนี่ละค่ะ บนระยะสั้นว่าสั่นงวดที่แล้วเด่น4เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เด่น5ว่าสั่นพี่น้อง เอาไผมักหากระจวดจาดเอาไปทางอื่นเอาไปผสมกับตัวอื่นได้เนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อค่ะพี่น้องที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า